คาบสุดท้าย วิชาดนตรีตลอดกาล ครับผมสุดท้ายนะครับอาทิตย์หน้าผมก็ประชิมแล้ว ทุกคน
Take sticker put on my shirt please.
อ่าฮะ Do you what you need some word some text ไหม You should text ไหม It's okay.
Oh, it's okay.
Okay.
Thank you so much.
Welcome, welcome.
พอกูให้มึงปุ๊บกูจะพูดเป็นอังกฤษประมาณว่ามึงอ่ะแปะสติ๊กเกอร์ให้กู พอมึงแปะเสร็จแล้วก็คือว่าเป็นการสำเร็จ ซึ่งกูต้องทำแบบนี้อีก10 คน
คือง่ายๆคือมึงเดินมากูภาษาอังกฤษใส่กูแล้วมึงก็เอาไอ้เหี้ยนี่ที่ให้กู
บาย
แล้วให้กูแปะให้มึง
ใช่
แล้วกูก็คืนมึง
ใช่และคือนี่คือจบอันนี้คือสำเร็จหนึ่งคน
แล้ว อ่ะ
แล้วกูต้องทำแบบนี้10 คน ถ้าเกิดว่ากูทำไม่ครบ10 คนกูโดนทำโทษ
ใครวะใครวะ
ตัวเองนี่แหละ
อันนี้คืองานกู
อ่ะ
ก็ได้
คือ
ปาแปะปุ๊บ
เออ
ตรงเสื้อครับ
แปะที่กระดองมาก็ได้3 4
Excuse me, can you take my shirt please?
โอ้โห แม่งแหวกเหมือนแบบผู้โรคจิตอะ แต่แจ็คเก็ตแบบ
แต่คอนเทนต์สมัยก่อน
เหมือนพวกเอ็กพวกแบบพวกชอบโชว์อะ เอ็กซ์เชอร์อะไรวะเฮติบอดิซึมอะไรอย่าง เป็นไงบ้างครับคุณโรคจิต
โอ้ โรคจิต